สวัสดีครับผม ครับพี่น้องฝนตก โอ้ยสิเฮ็ดหยังได้ บรรยากาศนี่แหละครับ ตกแห้งพอสมควรเลย จะตัดหญ้าไว้ว่าสิ เฮ็ดเล้าไก่หม้องนี้ครับ หญ้าหลายพู้นถัดไปพู้นเขา ตกแห้งเติบครับโอ้ แขกไม่รับเชิญนี่มาจากไหนคือหลาย นี่แหละครับ เดชอุดม ตอนนี้มีโครงการเฮ็ดหลายอย่างแต่ว่าต้องรอกันครับผม เปิดหน้าต่างเลย นี่แหละ สิ่งต่างๆที่จะทำก็คือต้นไผ่นี่เดี๋ยวตัดต้นไผ่ลงมาเฮ็ด เสาที่ว่าสิเอาสแลนมาขึงครับผม เอาสแลนขึงยาวไปเลย ไปให้สุดพูน หม่องบ้านคนพุ่นละครับแล้วก็ตีกลับมาตีโค้งกลับมาแถวเนี้ย บรรยากาศ สุดยอดครับ สิยากแน่แต่อัน สตังก็สิบ่ได้ถล่มทลายคือเก่าเนาะครับเนาะ น้ำเต็มสระเลยโอ้ย ปลานี่บ่แม่นว่าเอาปลามาเลี้ยงนี่มีแต่ปลาออกจากบ่อครับผม